สวัสดีค่ะ วันนี้ธิดานาคีจะมาบอกเคล็ดลับเกี่ยวกับการจุดธูปถวายองค์ปู่องค์ย่าพญานาคนะคะว่าเราควรจะใช้ธูปจำนวนกี่ดอก วันนี้ธิดานาคีมีคำตอบให้นะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้ที่ธิดานาคีได้บอกไปแล้วนะคะว่าเวลาที่เรารำถวายขอพรองค์ปู่ย่าพญานาคนั้น เราควรที่จะต้องใช้เพลงอะไรนะคะ มีใครจำได้บ้างคะค่ะแน่นอนค่ะเพลงที่เราควรที่จะใช้มากที่สุดก็คือเพลงเก้านาคาประทานพรนั่นเอง เพราะว่าเก้านาคานั้นเป็นเพลงที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ พูดถึงพญานาคทั้งหมดเก้าพระองค์ ดังนั้นธูปที่เราควรจะนำจุดขึ้นบูชา ก็ทั้งหมดจำนวนเก้าดอกตามที่อยู่ในมือของธิดานาคีนี้นะคะเก้านาคาก็มีทั้งหมดเก้าพระองค์นะคะ องค์แรกเลยก็คือองค์อนันตนาคราชนะคะพญาอนันตนาคราชเป็นพญานาคที่มีฤทธิ์มากมายนะคะ เป็นพญานาคที่ปกครองพญานาคทั้งหมดเลยนะคะ และพญานาคองค์ที่สองนะคะ ก็คือท้าวมุจรินนั่นเองค่ะ ท้าวมุจรินเป็นพญานาคองค์เดียวที่ถือครองพรหมจรรย์อยู่ในพระพุทธศาสนา ตามจารึกในพระพุทธศาสนาที่ได้กล่าวไว้นะคะ ก่อนที่ชายใดจะบวชเป็นพระนั้นให้เรียกนาคก่อนจากตำนานขององค์ท้าวมุจรินนั่นเองค่ะ แล้วต่อไปธิดานาคีจะมาเล่าเรื่องราวของท้าวมุจรินให้ฟังนะคะ เรื่องราวของพระองค์ท่านน่าสนใจมากค่ะ ลำดับที่สามก็คือพญาภุชงค์หรือเรียกว่าปู่ภุชงค์นั่นเองค่ะ ปู่ภุชงค์เป็นพญานาคที่ค่อนข้างเจ้าชู้และมีชายามากพอสมควรนะคะ แต่กระนั้นท่านก็ยังถือศีลปฏิบัติธรรมจนบรรลุเป็นฤาษีจนได้นะคะค่ะ และพญานาคลำดับที่สี่ก็คือปู่ศรีสุทโธของเรานั่นเองนะคะ ปู่ศรีสุทโธอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี หรือที่เรียกว่าคำชะโนด ปู่ศรีสุทโธเป็นพญานาคองค์ที่สี่ในบรรดาเก้าพระองค์หรือว่าเก้านาคานะคะ จะดูแลลูกหลานที่อยู่ในฝั่งทางภาคอีสานทั้งหมดนะคะ และลำดับต่อไปก็คือปู่ศรีสัตตนาคราชนะคะ หรือว่าพญาศรีสัตตนาคราช ซึ่งเป็นเพื่อนรักกันกับปู่ศรีสุทโธ ท่านจะดูแลลูกหลานพญานาคอยู่ที่ฝั่งโขงค่ะ เพราะว่าทั้งสองพระองค์ท่านได้สาบานร่วมกันไว้นะคะว่าหากลูกหลานคนไทยนะคะ ฝั่งไทยไปเยือนที่ฝั่งลาว ปู่ศรีสัตอนันตนาคราชท่านก็จะดูแลและปกป้องให้ และก็เช่นกันค่ะ หากลูกหลานจากฝั่งลาวมาเยือนเมืองไทยหรือประเทศไทยนะคะ ปู่ศรีสุทโธท่านก็จะดูแลให้เช่นกันนะคะ เพราะว่าท่านเป็นเพื่อนรักกันค่ะ และลำดับต่อไปก็คือพญาเพชรภัทรพญาเพชรภัทรเป็นลำดับที่หกนะคะ เป็นลูกชายของพญาอนันตนาคราช ซึ่งเป็นพญานาคที่มีฤทธิ์มากที่สุดในบรรดาเก้าพระองค์นะคะ พญาเพชรภัทรท่านเก่งกาจเรื่องการออกรบและเป็นแม่ทัพแม่ทีมหลักเลยนะคะ ลำดับที่เจ็ดนะคะพญาองค์ดำแสนสิริจันทานะคะ ซึ่งเป็นลูกชายของพญาศรีสัตตนาคราชที่อยู่ฝั่งโขงนะคะก็เป็นเพื่อนกับพญาเพชรภัทระนะคะเคยออกรบด้วยกันแต่ว่าพญาองค์ดำแสนสิริจันทาท่านจะดูแลเกี่ยวกับลุ่ม แม่น้ำหรือว่าฝั่งทะเลตอนใต้นะคะต่อมาเป็นลำดับที่แปดในเก้านาคานี้นะคะคือพญายัสมันนาคราชนะคะเป็นเพื่อนรักของพญาเพชรภัทระนะคะเก่งกาจเรื่องการออกรบและมีสติปัญญาแหลมคมเฉลียวฉลาดค่ะลำดับสุดท้ายนะคะพญาคันตะเทวานาคราชนะคะพญาคันตะเทวานาคราชในตำราท่านไม่ได้กล่าวไว้มากนะคะว่าเป็นลูกหลานองค์ใดนะคะแต่เท่าที่ทราบก็คือมีฤทธานุภาพมากเช่นกันค่ะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเราจึงต้องจุดธูปจำนวนเก้าดอกเพื่อเป็นการกราบไหว้บูชาองค์พญานาคเพราะว่ามาจากตำนานเก้านาคาประทานพรนั่นเองค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับธิดานาคีในเพจธิดานาคีด้วยนะคะแล้วต่อไปธิดานาคีจะนำเรื่องราวและตำนานขององค์พญานาคมาเล่าสู่กันฟังขอบคุณค่ะ